แน่นอนครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องราวของการออมที่หลายคนบอกชอบมากศาสตร์ของตัวเลขแต่บางคนพอซื้อเรื่องของสลากต่างๆแล้วเงินมันสูญเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นเลยเรื่องของทั้งสลากของการออมกับหวยเกษียณซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยของการออมของคนไทยครับแน่นอนรัฐบาลครับเดินหน้าประกาศเรื่องของการเดินหน้าสลากเพื่อการออมรัฐบาลปัจจุบันครับเน้นเรื่องของความชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคของคนไทยอ่ะคุณผู้ชมชอบไหมครับวันที่1เอ่ยวันที่ 16ไม่ทำอะไรกันแล้วนะฮะเรื่องของตัวเลขเลยแน่นอนเรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการจูงใจให้คนเนี่ยหันมาเรื่องของการออมการซื้อสลากกินแบ่งที่ไม่ถูกรางวัลแต่ยังได้เงินออมบางส่วนบางคนบอกว่าเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องของหวยเกษียณด้วยทั้งนี้ครับทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ปลัดกระทรวงการคลังย้ำว่าเรื่องนี้ทั้งในส่วนของสลากการออมกับหวยเกษียณเนี่ยคนละส่วนกันในขณะเดียวกันครับนักวิชาการมองเรื่องนี้บอกแม้ว่านโยบายเนี่ยใกล้เคียงกันแต่อย่างน้อยอย่างที่สุดเลยเนี่ยประชาชนก็มีตัวเลือกในเรื่องของการออมเพิ่มมากขึ้นครับ
16 ค่ะโดยแนวคิดสลากเพื่อการออมนะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านได้บอกว่าเป็นหนึ่งในกลไกส่งเสริมการออมระยะยาวคล้ายๆกับการซื้อกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนั่นเองหรือว่า RMF นะคะแต่จะเป็นการออมผ่านการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบดิจิทัลนะคะในแอปเป๋าตังแม้จะไม่ถูกรางวัลก็จะกันเงินบางส่วนไปสะสมเป็นเงินออมให้กับผู้ซื้อสลากนั่นเองค่ะโดยท่านก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างจัดทำรายละเอียดแต่จะไม่พิมพ์สลากเพิ่มไม่มีผลย้อนหลังกับงวดที่ผ่านมาและสัดส่วนเงินออมที่จะคืนให้แก่ผู้ซื้อสลากอาจดึงเงินจากค่าบริการการจัดการสัดส่วน 17% แล้วก็จะมีการผลักดันโครงการนี้ให้ทันภายใน 4 เดือนค่ะ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หลักใหญ่ใจความคือซื้อสลากกินแบ่งแล้วไม่ถูกรางวัลแถมท้ายที่สุดเนี่ยยังได้เงินออมบางส่วนที่เก็บเอาไว้ด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องของสลากสะสมทรัพย์เพื่อนำเงินออมในยามเกษียณนั่นเองเนาะ
ใช่ก็ถ้าเปรียบเทียบกันเนาะระหว่าง
ครับ
หวยเกษียณกับสลากเพื่อการออมเนี่ยเป้าหมายทั้งสองอย่างก็คือการออมเหมือนกันใช่แต่ในรายละเอียดแล้วก็จะมีหลายจุดที่ต่างกันสลากเพื่อการออมซื้อผ่านสลาก
คล้ายๆกัน
L6 บนแอปเป๋าตังใบละ80 บาทผู้ซื้อสลากสามารถเลือกเลขได้ด้วยแล้วก็ออกรางวัลเดือนละ2ครั้งนั่นเองค่ะ
เอาละครับมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นกันแน่นอนสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินเก็บในช่วงบั้นปลายชีวิตเราก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
นั่นก็เป็นหวยเกษียณถ้าหากชอบแบบนี้ก็เป็นทางหวยเกษียณก็จะเป็นแบบขูดนะคะเป็นหวยขูดดิจิทัลเป็นการสุ่มตัวเลขจำหน่ายผ่านแอปกอชค่ะแล้วก็แอปพันธมิตรนะคะโดยประชาชนสามารถซื้อได้ทุกวันใบละ50 บาทแต่ไม่เกินเดือนละ 3,000 บาทต่อคนและออกรางวัลทุกวันศุกร์ค่ะ
นี่ก็
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเป้าหมายคล้ายๆกันอย่างที่หลายๆท่านมองนะครับแต่แน่นอนว่าก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเรื่องของการออมเงินของคนไทยให้ในช่วงของบั้นปลายชีวิตก็มีเงินเหลือเก็บและก็แน่นอนว่าบางคนพอซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วท้ายสุดตอนแรกถ้าไม่ถูกก็คือเสียเปล่าไปเลย
ใช่
อันนี้เนี่ยมีเงินเก็บไว้ในช่วงท้ายชีวิตนั่นเองนะครับ